สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HchaD ที วี นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft อีกเช่นเคยนะครับ เนื่องจากในช่วงหลายวันที่ผ่าน ไม่ใช่ช่วงหลายวันฮะ ใน สอง วันที่ผ่านมาผม ได้มีโอกาสเข้าไปเห็นใน community Minecraft ประเทศไทยหลายๆ community นะครับ มันจะมีบางคนนะครับ เนื่องจากมันมีในช่วงเมื่อเมื่อวานหรือเมื่อวัน เมื่ออ่าช่วงประมาณ อ่าช่วงเร็วๆที่ผ่านมาเนี่ยฮะมันจะมี ข่าวที่ว่ามี snapshot ตัวพิเศษออกมานะครับ นั่นก็คือตัวที่เป็น experimental ของ หนึ่งจุดแปด นะครับ ก็คือมันจะไม่มีในเวอร์ชันหลักนะครับ แต่ก็มีคนถามว่า อ้าว เฮ้ย พี่ไล่เวอร์ชันเนี้ย มันหาเล่นยังไง นะครับ ก็วิธีหาเล่นฮะ เนื่องจากหลายๆคนนะครับก็บอกว่าเขาสงสัยว่า เอ้ยทำไมเวลามันเป็น snapshot ทำไมมันไม่เห็นใช่ไหมครับ ตอนนี้ ผมเขาเรียกอะไรนะ ผม clean ไฟล์ ตัวเกมไปเลยนะครับ ก็คือมันจะไม่มีอะไรเลยในในในไฟล์เกมที่ผมติดตั้งไว้นะครับ มันก็โล่งๆเลยนะฮะไฟล์เกมจะมีแค่นี้เลยนี่ของผมนะครับ ก็ มาดูกันนะครับสำหรับคนที่ว่าทำไมถึงมองไม่เห็นหรืออะไรยังไงครับหรือว่าอยากจะเล่นตัวใหม่นะครับ ก็สำหรับ อย่างแรกนะที่คุณติดตั้งนะครับ การติดตั้งเวอร์ชันเนี่ย อ่าโอเค เวลาเราติดตั้งใหม่เงี้ยมันจะมีหัวข้อให้เลือกเวอร์ชันอย่างนี้ใช่ไหมครับ อ่าตอนนี้มันจะมองไม่เห็นใช่ไหมมันจะมองไม่เห็นว่ามี พวกเวอร์ชัน snapshot อย่างนี้นะครับอันนี้บอกไปเลยแล้วกัน ก็ให้เรากดตัวนี้ จริงๆถ้าใครเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ดูดูแล้วกันนะครับ มันจะมี release snapshot ดัดแปลงอะไรพวกนี้นะครับ เราก็เลือกกดไป แล้วนี้ก็กดให้หมดทุกอันเลยก็ได้นะครับมันจะได้เห็นหมดนะครับ เวลาติดตั้งใหม่คราวนี้มันก็จะเห็นตัวที่เป็น snapshot ขึ้นมาแล้ว นี่นะฮะนี่เพียบเลย ย้อนกลับไปยัน beta เลย อันนี้ release นี่นะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว beta หาย มันเอา beta ออกอะ อ่า เอาไว้ก่อนนะครับ ก็ ผมเปิดวันนี้เมื่อเช้านี่มันมันมีอัปเดตไงเรามา beta หายไปแล้วโอเคไม่เป็นไรนะครับ เราเอาแค่ snapshot ก็พอคือเราเห็นว่ามี snapshot ขึ้นมาแล้ว ทีนี้ อ่าเราจะกลับมาที่หน้าหลักนะครับ หน้าข่าวสารของ นะครับ ตอนที่เราเปิดขึ้นมานะครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะเป็นหน้านี้นะครับ อ่า ทุกคนก็จะเห็นกันเอ้ย นี่นะครับ Help Up Test World Generation วันที่ สิบสาม กรกฎาคมนะครับ สิบสาม วันนี้วันที่ สิบเจ็ด นะ สี่ วันที่แล้วนะครับ มันจะเป็น snapshot เป็น experiment นะครับ ก็คือตัวเนี้ยมันจะไม่โชว์นะครับ เราต้องไปดาวน์โหลดมาเองนะครับ เป็น experiment pack เป็น experimental version นะครับ มันจะไม่โชว์ในเวลาติดตั้งใหม่เงี้ย มันจะไม่โชว์ให้เห็นนะครับ อันนี้ ปิดไป ครับ อ่าแล้วถามว่า เอ้าพี่เราจะทำยังไงให้มันขึ้น นะครับ เราก็มาดูวิธีตามนี้นะครับ กดวิธีอ่านเพิ่มเติมก่อนก็ได้ อ่า ก็จะพาเราเข้าเบราว์เซอร์มานะครับ ปึ๊บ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 อ่ะพอเสร็จ มันก็จะมีหน้านี้ขึ้นนะครับ New World Generation in Java available for testing นะครับ and experimental cave and cliff snapshot has arrived ก็ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นตัว pre ของ หนึ่งจุดแปด ก็คือตัวเนี้ยเขาจะตัวเอาเอาอธิบายก่อนนะครับ pack experimental นะครับเวอร์ชัน experimental เนี่ย มันจะเป็นเวอร์ชันสำหรับอ่าที่อ่าทาง Mojang นะครับ ทางผู้พัฒนาเนี่ย เขาจะใส่ฟีเจอร์อะไรหรือว่าอะไรที่มันไม่มีในตัวเกมหลักหรืออะไรเงี้ยใส่เข้ามาเพิ่มนะครับ หรืออะไรที่เขาต้องการจะทดสอบ ซึ่งมันอาจจะถูกรีมูฟหรืออะไรออกไปก็ได้นะครับ มันจะไม่เหมือน Snapshot ที่เขาจะเป็นการใส่เข้ามาเรื่อยๆนะ แต่อันเนี้ยเขาจะเป็นการใส่ขึ้นมาเพื่อเพื่อให้เหมือนกับให้ผู้เล่นไป test ก่อนว่ามันโอเคไหม ซึ่งถ้ามันโอเคเขาก็จะเอาไปใส่ในตัว Snapshot หลักนั่นเองนะครับ ส่วนแพ็กตัวนี้นะครับ เป็นอ่าเป็นแพ็กที่ว่ากันด้วยเรื่องของ Cave and Cliff Preview นะครับ ก็คือเขาจะเริ่มทำเรื่องการเอ่อ test biome แบบ สาม ดี ก็คือจะมี biome แบบชั้นบนชั้นล่าง มันจะไม่เป็น biome แบบ stack Y เดียวตั้งเป็นตั้งๆอย่างนี้นะฮะ มันจะเป็นแบบ Y ต่างกันเงี้ยอ่าโอเค biome ก็จะชื่อต่างกันไปด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็จะเป็นการ test ตัวนี้ แล้วก็มีการเพิ่มการ generate ภูเขาเข้ามาในเวอร์ชันในตัวเกมนะครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ มันก็จะเป็นภูเขาแบบนี้ตามในภาพนี้นะฮะ แล้วก็มีการปรับปรุงเรื่องการ generate biome อะไรพวกนี้นะเนี่ยฮะก็จะมีอธิบายอยู่ โอเคแต่สำหรับเวอร์ชันเนี้ยมันมีปัญหาคือหลายคนใช้เล่นไม่เป็นนะครับ พอเราเข้ามาที่หน้านี้ เราก็จะกดไปที่ อ่า เราก็จะเลื่อนลงมานะครับ มันจะมีมันจะมี how to install อยู่ นี่ how do I get experimental snapshot นี่ครับ มันจะมีวิธีตั้งอยู่ ถ้าใครอ่านเข้าใจเนี่ย มันก็ทำได้เลย แต่ถ้าใครไม่เข้าใจก็ไม่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับ ฟังตามผมก็ได้นะครับ ถ้าผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมผมถึงกลายเป็นภาษาญี่ปุ่นไง ก็ผมเปลี่ยนหลายรอบแล้วนะ เปลี่ยนกลับเป็นภาษาอังกฤษหลายรอบแล้ว แต่ก็ยังพอเข้าใจแหละ มันไม่ได้อ่านยากอะไรขนาดนั้น เออ แล้วผมก็ต้องมากดใหม่ เออ เอาเอาเป็นว่าไปอย่างนี้แล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าเข้ามาอย่างเงี้ย มันจะเป็นภาษาอะไรก็ช่างเถอะ พอเข้ามาปุ๊บ หน้าลงไปที่ install นะครับ มันจะมีนี่ ให้เราโหลด this zip file นะครับ ก็กดดาวน์โหลดไปเลย ถามว่าเซฟไปที่ไหน โอ้วันนี้รีอ่านี้มันอยู่ในโฟลเดอร์ตัวเกมผมเยอะไปหน่อยโทษทีนะครับ เอาไว้ที่เดสก์ท็อปก็ได้ครับง่ายดีดู practice เอ่อเซฟไว้ที่หน้าจอ เซฟไปก่อนนะครับ คราวนี้พอเราได้แพ็กนี้มาแล้วไงฮะ มันก็คือให้เราเปิด เอ่อโฟลเดอร์ตัวเกมขึ้นมานะครับ อ่า จะใช้เป็นหา File Explorer นะครับพอโอเค ก็คือเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมาสักโฟลเดอร์หนึ่งนะครับหรือจะเปิดอะไรก็ได้ นะครับเปิดอะไรนี้ก็ได้โฟลเดอร์ Game Maker นะครับโฟลเดอร์ไหนก็ได้นะถ้ามีอยู่ใกล้ๆมือ นะครับพิมพ์ไปว่าเปอร์เซ็นต์ app data เปอร์เซ็นต์ นี่นะครับมันก็จะเข้ามาที่หน้านี้ หา .minecraft นะครับ แล้วก็ไปที่เวอร์ชัน ตัวนี้นะครับก็จะมีเวอร์ชัน snapshot อะไรที่เราเคยโหลดมาแล้วอะไรประมาณนั้น คราวนี้เราก็ กลับไปที่เดสก์ท็อป ไฟล์ตัวนี้นะครับที่เราโหลดมานี่นะ copy ไม่ไม่ copy กดเปิดเข้าไปเลยดีกว่าอันนี้จะง่ายกว่านะครับ นี่ข้างในก็กดเข้าไปอีกมันก็จะมีแค่นี้ใช่ไหมอ่าเราเราก็ เอาแค่ นี่เอาแค่โฟลเดอร์ตัวนี้นะครับไม่ต้องกดเข้าไปข้างใน แล้วก็เปิดหน้านี้ขึ้นมา เปิดหน้าเวอร์ชันขึ้นมา แล้วก็จัดการ ลาก e หนึ่งจุดแปด snap a หนึ่ง experimental snapshot เนี่ยวางลงไปเลย นะครับ อันนี้เราก็มา อันนี้มันจะมองไม่เห็นเปิดใหม่สักรอบก็ได้ เดี๋ยวเมื่อกี้อะไรอ๋อ แจ้งเตือนดาวน์โหลดโอเค แล้วพอเปิดเข้ามาใหม่ปุ๊บอ่ามันก็จะเป็นหน้านี้ใช่ไหมไปที่แถบการติดตั้งครับ มันยังไม่มีขึ้นนะอ่าเปิดการติดตั้งเวอร์ชันใหม่เข้าไป แล้วเปลี่ยนเป็น หนึ่งจุดสิบแปด E X P ก็ได้หรือตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้นะครับเปลี่ยนไอคอนก็ นะเป็น E P ครับเป็นนี้ก็ได้ มาที่ Speed Creation ช่างมัน เอ่อแล้วก็ ตัวเวอร์ชันนะครับกดเลือกเข้าไป นี่มันจะขึ้นแล้วเห็นไหมฮะ เป็น pending หนึ่งจุดสิบแปด experimental snapshot นะครับมันก็จะอยู่ตรงนี้ อ่าแล้วก็กดเข้าไป เลือกเป็นเวอร์ชันนี้นะครับ แต่ตอนนี้เกมช่างมันนะครับแล้วนี้เราไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ก็จะใช้ตัวหลักของเราปุ๊บ แล้วก็สร้างปึ้มมันก็จะขึ้นมานี่ละมีนี่นิดหน่อยเพราะเป็นตัวเกมที่ ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับก็คือเขาจะบอกว่ามัน เป็นตัวเกมที่ยังไม่สมบูรณ์เนาะเขาก็จะขึ้นแดงๆไว้อย่างเงี้ยแล้วก็จะกดเล่น จากตรงนี้ได้เลยเห็นนะฮะมันจะมีช่องให้กดละ ก็กดเล่นไปเลยปุ๊บ แล้วก็เล่น อ่ามันก็ขึ้นตัวนี้ขึ้นมา แน่นอนครับ ยอมรับความเสี่ยงเพราะมันเป็นตัวโตถ้าไม่เต็มมันจะบอกเราเสมอเลยว่าถ้าอะไรที่มันไม่สมบูรณ์ก็มันจะไม่อยากให้มันก็อยากให้เราเล่นนะครับแต่ก็โอเคเราจะเล่นก็เล่น ปึ๊บ แล้วก็รอ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ทำไม background มันดูกระตุกกระตุก อ่ะนะครับ เอาเป็นว่า โอ้ย เสียง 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 ดังไปแล้ว โอเคนะครับ ตอนนี้เรียบร้อย เราอยู่ใน หนึ่งจุดสิบแปด Experimental Snapshot หนึ่ง เรียบร้อยนะครับ เราก็กดเข้าไปเล่นได้เลยตามสบายนะครับ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการเข้าเล่นใน Snapshot ตัวพิเศษนะครับ หรือ Experimental Pack หรือ Experimental Version นั่นเองนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับ ก็ขอบคุณที่ทุกคนที่เข้ามาชมร่วมชมร่วมอะไรกันนะครับ ขอให้สนุกกับเกมเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบแปด Experimental สำหรับการเพิ่มพูนประสบการณ์ที่แปลกใหม่สำหรับทุกคน สำหรับวันนี้คลิปนี้ขอจบไปเท่านี้ สวัสดีครับ Yeah.